คลิปนี้ก็มาถึงเรื่องราวของชาวลัคนาราศีมีนนะทุกคน ชาวมีนในช่วงเดือนมิถุนายนนะครับ มาดูกันนะครับ ภาพรวมๆจะเป็นยังไง มาเริ่มตั้งแต่ดาวปีกันก่อนเลยนะครับ ตั้งแต่ดาวมฤตยูก่อนเลยนะ ดาวมฤตยูในภพเรือนสหชะ เกี่ยวกับการเดินทางนะครับ การเข้าสังคมใหม่ๆ การเดินทางไปในที่ที่ไม่คุ้นเคยแปลกๆใหม่ๆ ก็มีโอกาสเกิดขึ้นนะครับ เพื่อนใหม่มิตรใหม่ การศึกษาเรียนรู้วิชาใหม่ๆ เพื่อนำมาปรับปรุง พัฒนาให้กับตัวเองก็เกิดขึ้นได้กับชาวมีน นะแต่ว่าดาวมฤตยูเนี่ยเขาอยู่อีกประมาณ6ปีนะเพราะฉะนั้นก็มีโอกาสเกิดขึ้นได้ตลอดเวลานะครับสำหรับชาวมีนเนาะ นี่คือ อิทธิพลแล้วก็ประโยชน์ของดาวมฤตยูนะ สิ่งใหม่ๆนำมาพัฒนาต่อยอดให้กับตัวเอง เพื่อนำมา ให้ตัวเองเนี่ยมีความสำเร็จมากขึ้นนะครับไอ้นี้ก็ เราก็ต้องรู้จัก การเอาประโยชน์ของดาวเนี่ยมาใช้นะเพื่อพัฒนาตัวเองนะครับ ทีนี้มาดูดาวประจำตัวของชาวมีนกันบ้าง ดาวพฤหัสนะครับ อยู่ในภพเรือนพันธุ นะ ดาวพฤหัสตำแหน่งนี้ได้ตำแหน่งองค์เกณฑ์ด้วยแล้วก็อุดมเกณฑ์ด้วย แล้วก็ดาวเขายังมาจากกัมมะอีกนะเกี่ยวกับหน้าที่การงานเกี่ยวกับตัวตน นะครับ ชาวมีนมีโอกาสประสบความสำเร็จ มีความมั่นคงอ่ะต้องใช้คำว่ามีความมั่นคงเกี่ยวกับ ทรัพย์สินที่อยู่ครอบครัวนะครับ การศึกษา ทุกอย่างเนี่ยในช่วงนี้ในช่วงปีนี้ ที่ดาว พฤหัสอยู่ตรงนี้ มีโอกาสเกิดขึ้นแล้วก็มีความสำเร็จชัดเจนขึ้น นะไม่ว่าจะเป็นเรื่องของตัวตนนะหน้าที่การงานหลายๆอย่าง นะครับ มาดูดาวเสาร์กันบ้างนะบางคนดาวเสาร์มาจากภพเรือนลาภะนะครับ มาทับลัคนา นะ ก็เกี่ยวกับโชคลาภความสำเร็จ เพียงแต่ว่าความเป็นดาวเสาร์นะครับ กว่าจะได้อะไรมามันต้องเหนื่อยต้องแบกต้องกดดันนะแต่ มันได้มาแน่นอนนะครับต้อง เขาเรียกว่าต้องผ่านบททดสอบนะถึงจะได้ความสำเร็จนั้นมานะครับ แล้วก็ดาวราหูนะดาวเจ้าเรือนวินาศ มาเป็นเกษตรในราศีกุมนะนั่นหมายความว่าในช่วงนี้ชาวมีนเนี่ย มีโอกาสที่จะเก็บเนื้อเก็บตัวนะมีโปรเจกต์ลับๆมีโปรเจกต์สำคัญซุ่มทำอะไรบางอย่าง นะครับแล้วก็ดาวราหูในตำแหน่งนี้ชาวมีนค่อนข้างที่จะ ดวงแข็งนะแคล้วคลาดปลอดภัยในเรื่องต่างๆนะครับอุปสรรคปัญหาต่างๆนะครับมาไม่ถึงตัวของชาวมีนนะพอมาใกล้ๆเนี่ยก็มีโอกาสที่จะสลายนะครับหายไปก่อน ที่จะมาถึงตัวนะเพราะฉะนั้นก็เป็นช่วงเวลา พี่ตี๋ว่าเป็นปีทองของชาวมีนเลยเพราะว่าที่พูดไปเนี่ยเป็นดาวปีทั้งนั้นเลยเนาะ เป็นปีทองของชาวมีนที่มีโอกาสที่จะพัฒนาตัวเองสร้างเนื้อสร้างตัวสร้างความสำเร็จให้กับตัวเองได้อย่างแน่นอนนะครับ ทีนี้มาดู การเงินกันบ้าง การเงินของชาวมีนนะครับ ก็คือดาวอังคารนะดาวอังคารเนี่ยไปอยู่ในภพเรือนอรินะในเดือนนี้อาจจะมีเรื่องให้ต้องใช้จ่ายนะครับ เพราะฉะนั้นก็ต้องวางแผนให้ดีๆนะครับ แล้วก็ดาวอังคารยังมาจากภพสุภะด้วยนะ ระวังมีปัญหาความขัดแย้งกับผู้ใหญ่นะครับ หรือไม่ก็การเดินทางอะไรเนี่ยต้องระมัดระวังการขับขี่นะครับ การ ตรวจเช็คนะครับ ยานพาหนะต้องตรวจเช็คให้ดีๆนะ การเดินทางการขับขี่นะ มันก็มีเรื่องที่ต้องใช้จ่ายไปกับเรื่องแบบนี้เหมือนกัน นะครับ แล้วก็ ดาวพุธเป็นดาวเกี่ยวกับความรักนะครับ เป็นดาวเจ้าเรือนปัตตนิของชาวมีน ดาวพุธเนี่ยมาอยู่ในภพเรือนพันธุนะ ได้ตำแหน่งองค์เกณฑ์ด้วย มีความมั่นคงมากขึ้นนะครับ ชาวมีนเนี่ยเรื่องของความรักพี่ตี๋มองว่าไม่ว่าจะเป็นคนโสดหรือคนมีคู่นะ ความรักค่อนข้างที่จะเติบโตแล้วก็ชัดเจนมากขึ้น นะครับ อาจจะมีข่าวดีในปีนี้ด้วยก็ได้นะครับ แล้วก็ดาวอาทิตย์มาจากภพเรือนอรินะครับ ไปอยู่ในเรือนสหชะ อันนี้ก็เหมือนกันนะ ต้องระวังเกี่ยวกับการพูด การเจรจา การเดินทางนะครับ แล้วก็มีอยู่ร่วมกับดาวมฤตยูเนี่ย อาจจะเดินทางไปในที่ใหม่ๆ ที่ไม่คุ้นเคยนะครับ ก็ต้อง ตรวจสอบเส้นทางนะครับ ตรวจสอบเส้นทางดู อุปกรณ์การเดินทางนะ รถยานพาหนะอะไรเงี้ย ต้องตรวจสอบตรวจเช็คให้ดีๆนะครับ ประกันเนี่ยพี่ตี๋เตือนแทบทุกคลิปทุกราศีเลยนะ ประกันอย่าขาดนะ เพื่อป้องกันอะไรที่มันเกิดขึ้นนะครับ เหตุการณ์หนักๆจะได้ผ่อนให้เป็นเบามากขึ้น เป็นการแก้เคล็ดไปในตัวด้วยนะครับ มาดูดาวศุกร์นะครับ ดาวศุกร์เข้ามาจากภพเรือนสหัชชะนะครับ สหัชชะไปอยู่ในเรือนกดุมภะเนี่ย ก็ใช้จ่ายไปกับการเดินทาง การเข้าสังคม นะ การเดินทาง การเข้าสังคมใหม่ๆนะครับ แล้วก็ ดาวศุกร์เนี่ยเขายังมาจากภพเรือนมรณะอีกด้วยนะครับ มรณะมาอยู่ในเรือนกดุมภะมันก็ต้องมีเรื่องให้ต้องใช้จ่ายไปกับการเดินทาง การเข้าสังคม การศึกษา การเรียนรู้นะ สังคมเพื่อนฝูงนะ เพราะฉะนั้นในเดือน มิถุนายนนะครับ ก็อาจจะเป็นเดือนที่ชาว มีนเนี่ยอาจจะต้องมีเรื่องให้ต้องใช้จ่ายเยอะหน่อย นะ แต่ภาพรวมๆเนี่ยมัน ยังมีโอกาส นะ มีโอกาสเริ่มเห็นโอกาส ต้องใช้คำนี้ เริ่มเห็นโอกาสที่จะเห็นความสำเร็จในปีนี้ เพราะฉะนั้นก็ต้องลุยให้เต็มที่นะครับ รายจ่ายมันมีอยู่แล้วแหละ มันมีบ้างนะ ก็ต้องควบคุมรายจ่ายให้ดีๆนะครับ แล้วก็ศึกษาเรียนรู้สิ่งใหม่ๆ เพื่อเป็นการพัฒนาตัวเอง ให้เติบโตนะครับ ปีนี้ มีโอกาสที่จะประสบความสำเร็จแน่นอน เพราะว่าดาวปีเนี่ย ดาวใหญ่ๆ ได้ตำแหน่งดีๆทั้งนั้นเลยนะครับ ก็อวยพรให้ชาวราศีมีนโชคดีทุกคนนะครับ ก็ดูดวงให้สนุกแล้วก็มีความสุขในทุกวันนะครับ แล้วก็ทุกวันก็จะเป็นวันของเรา แล้วเจอกันใหม่ในคลิปต่อไปนะครับ สวัสดีครับ